สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
เราสวัสดีดังมาหน่อยกันแล้วเอ้ย
ขอโทษครับ
เขาดุดันมากค่ะ
ตกใจ
เขาติดมาจากในซีรีส์แน่นอนเลยดุดันมาก
ไม่เกรงใจใคร
เอ้ย
ครับแค่นี้พอแค่นี้พอ
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เรามาคุยกันซีรีส์เรื่องนี้เนาะหนังรักเรื่องที่แล้วคือเมื่อวานต้องบอกว่าโอ้โหดุดันสุดๆ
ครับผม
อืม
ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
ใช่
อ่ะทีนี้เราขอมาคุยแบบอย่างลึกๆหน่อยได้ไหมอยากจะรู้ไปเลยว่าแบบในแต่ละ
ได้ครับ
character หรือบทบาทเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่ามีแฟนๆพิมพ์เข้ามาถามเยอะเหมือนกันมีหลายเรื่องที่แฟนอยากรู้เลยอ่ะแต่ตอนแรกขอเริ่มก่อนเลยว่าให้พูดถึงบทบาทของตัวเองก่อนเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องนี้
โอเค เริ่มที่ภูเขาครับผม
ครับ <laughs> สวัสดีครับโอมภวัตครับรับบทเป็นภูเขานะครับ
โอเค
character ของภูเขามีสองแบบครับตอนเด็กก็จะเป็นแบบหนึ่งตอนโตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตอนเด็กก็จะเป็นเด็กน่ารักเฮฮาทั่วไปครับเติบโตมาในครอบครัวที่มีพี่ภู
อืม
มีของขวัญมี
ลูกโซ่
ลูกโซ่แล้วก็เป็นพ่อแม่ก็ดูแลซึ่งกันและกันเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งจนในวันหนึ่งที่
อืม
เราสูญเสียพี่ชายไป
อืม
ด้วยครอบครัวของของขวัญคนจากครอบครัวของของขวัญ ทีเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะเราก็เสียใจมากๆเพราะเรามีพี่ชายของเราคนเดียวที่เราแบบ ให้ใจในการที่จะแบบใช้ชีวิตต่อไปอะไรครับมีพี่เป็นไอดอล
อืม
จนพอผ่านเรื่องราววันนั้นไปปุ๊บครอบครัวเราเกิดแตกอีกพ่อกับแม่เราแยกทางกันอีกแล้วเราเป็นเด็กมาเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากเนี่ยพี่ๆน้องๆที่บอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันพี่พูดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของขวัญ
อืม อืม
แล้วก็มีความสุขกันอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับก็เป็นปมของภูเขามาตั้งแต่วันนั้นจนส่งผลให้ภูเขาในวัยโตที่เป็นผมเล่นเนี่ย ได้รับ inner ได้รับความรู้สึกแบบนี้แล้วก็ถ่ายทอดออกมาแบบนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จูนนะคะรับบทเป็นนิงค่ะนิงนะคะก็จะเป็นแฟนกับภูเขาแล้วก็เป็นลูกผอโรงเรียนด้วยใช่ก็จะมีความแบบสวยๆเลิศๆนิดนึงเพราะว่าแฟนเราก็ว่าที่ประธานนักเรียนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้วันหนึ่งที่ของขวัญนะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเราอะเราสังเกตได้ว่าแฟนของเราอะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปแล้วเราล่ะจะยังไงต่ออะ
ฉันสัมผัสได้
ใช่เราก็หึงเราก็ห่วงแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่านิงจะทำยังไง
ว่าคืนนี้เราจะได้เห็นอะไรไหม แอบ spoil
คืนนี้
คืนนี้ตบกันยังตบยังอ๋อโอเคโอเคโอเค
น่าจะยัง รอก่อนแต่ตบแน่
โอเคโอเคขอโทษครับพี่
<laughs> ค่ะ
โอเค ออฟนะครับรับบทเป็นพลุนะครับพลุก็เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มละแวกแถวบ้านของภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากที่ภูเขาเสียพี่ชายไปเนี่ย พลุก็รับหน้าที่ที่จะเป็นพี่ชายแทนพี่ไม้เงี้ยครับแล้วก็คอยดูแลน้องๆคอยไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวพลุเองเนี่ยโตมากับตากับยายก็จะมีความคิด ความ การดูแลอะไรอย่างเงี้ยติดตัวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเราดูแลตั้งแต่ตากับยายมาแล้วเนี่ยแล้วก็พอน้องไม่มีที่พึ่งเราก็อยากไปเป็นที่พึ่งให้น้องอีกอะไรเงี้ยครับอืม
แบบอบอุ่นไหม
อบอุ่นมากอบอุ่นมากแบบ
ใกล้เคียงตัวจริงไหม
ไมโครเวฟ อะไรนะ
ใกล้เคียงตัวจริงไหม
ยากมากเลยตัวจริงตัวจริงจะไปถึงความอบอุ่นยากมากเลยเพราะว่าเป็นคนเหมือนแบบสนุกสนานตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็อุ่นยาก
อ่า ถ้าเกิดความแบบความต่างของตัวบทกับตัวจริงของเรา มัน มีอะไรที่แตกต่างหรือว่าเหมือนหรือคล้ายยังไงบ้าง
ก็จะมีทั้งแตกต่างแล้วก็เหมือนนะครับเอาที่เหมือนก่อนละกันเหมือนก็คือผมก็เป็นคนที่ชอบอยู่กับน้องๆอยู่แล้วเป็นคน take care พาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนกับ การดูแลด้วยผมก็ดูแลที่บ้านด้วยเหมือนกันอันนี้ก็คือจะมีความคล้ายๆตัวพลุนิดนึงแล้วก็แต่ตัวพลุเองอะครับจะมีความนิ่งกว่าจะมีความแบบเด็ดขาดกว่า ในตัวออฟอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอ่ะ วันนี้เขาคงคิวรอแล้วอะ
อ้าว
ค่ะของจูนะคะก็ ในเรื่องอาจจะค่อนข้างตบตีเยอะแบบจิกหัวเลย
เฮ้ย
ใช่แต่ว่าตัวจริงเราไม่ใช่แบบนั้นเราแบบเรียบร้อย
เออ อันนี้ค่อนข้างห่างจากตัวจริง
ใสๆใช่ห่างมาก
เลย
ครับ
ทำไม
ใช่ตัวจริงจูเรียบร้อยมาก
ใช่แล้วก็เออแล้วก็เราอ่ะจะมีปัญหากับแม่ด้วยตรงที่ว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวปุ๊บแม่ก็จะมีความไม่เข้าใจเรามากขนาดนั้นซึ่งตัวจริงอ่ะจูนไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นใช่ประมาณนั้นค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ
โอ้โห ประกวดอะไรอยู่วะเนี่ย
ไม่ของผมคิดว่าภูเขาตอนเด็กอ่ะเหมือนผมตอนเด็กเลยนะ
อ่า อ่า
ความซนความขี้เล่นความอยากรู้อยากเห็นความแบบเป็นเด็กเจ้ยแจ้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันสิ่งที่ภูเขาเจอผมไม่ได้เจอในชีวิตจริงนี่เป็นความต่างที่ทำให้การแสดงออกมาของภูเขาที่ผมได้รับบทเนี่ย แตกต่างกับตัวจริงโดยสิ้นเชิงเลยครับ
อะไรที่ยากที่สุดในการแบบเขาเรียกว่าอะไรแสดงบทภูเขา
การเข้าใจเรื่องราวของภูเขาสิ่งที่ภูเขาเจอครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากการที่ชีวิตเราสูญเสียใครสักคนที่เขาเป็นทุกอย่างของเราอ่ะ
อืม
มันยากที่จะเข้าใจมากๆนะที่จะแบบ เรียนรู้ถึงความเจ็บปวดของเขาแล้วเราต้องแสดงออกมาถ่ายทอดออกมาในตัวละครภูเขาผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก
อืม
ครับ
ตอนที่แบบแต่ละคนเห็นบทแล้วแบบเราโหมันค่อนข้างแบบมีทั้งแบบดราม่าเข้มข้นเนาะมีซีนอารมณ์ค่อนข้างเยอะเราต้องเตรียมตัวยังไงไหมคะมีอะไรที่เราต้องฝึกเพิ่มไหมสำหรับแสดงเรื่องนี้
ก็ เริ่มแรกเลยแล้วก็มาเวิร์กช็อปกันก่อนครับเราก็ทั้งหมดเลยเนาะก็มีออฟมีจูนมีโอมมีวิวมีเขาเอ้ยมีตู
พี่ปื้มพี่ปัน
มีเปิ้มมีปั่นเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับที่เราจะได้เวิร์กช็อปด้วยกันประมาณ 2-3 ครั้งเนาะกว่าเราจะได้ไป
ครับ เกินด้วยพี่บางทีมีแบบแยกอีก
ใช่กว่าเราจะได้ไปถ่ายอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โชคดีมากที่เราได้เวิร์กช็อปครับเพราะมันทำให้เราสนิทกันขึ้นด้วยแล้วก็รู้จักตัวละครมากขึ้นด้วยครับเราก็คุยกันว่า เราได้คุยกับผู้กำกับแหละครับว่าแต่ละคนเติบโตมายังไงเรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำความเข้าใจให้ตรงกันทั้งหมด ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเข้ากันได้ดีแล้วก็พออยู่หน้าเซตอ่ะมันจูนอินกันง่าย
อืม
นะครับ
เราเข้าใจไปพร้ อมกัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของร่างกายครับที่ผมคิดว่าเราต้องเตรียมตัวมากขึ้น
อืม
คือถ้าจะถ่ายดราม่าทั้งวันอ่ะเราไม่นอนมาเราทำไม่ได้นะ
อืม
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 หรือว่าระหว่างเบรกเนี่ยเรากินข้าวเสร็จบางทีเราต้องแอบไปนอน หรือว่าต้องเตรียมตัวร่างกายให้ดีกว่าในการที่จะรับแรงกระแทกจากบทบาทที่เราได้รับ
อือฮะ
เพื่อที่เราจะถ่ายทอดมันออกมาเพราะเราเล่นไม่เต็มร้อยมันก็ไม่ถึงอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกับเรื่องนี้เหมือนกันครับ
คือเหมือนบางคนอาจจะเห็นว่าการแบบแสดงอารมณ์เนี่ยจริงๆเราใช้พลังเยอะ
เยอะมากมันกำลังภายในทางนั้นเลยครับมัน
เยอะมาก
จริง
inner ความรู้สึก
ใช่
เออ
ใช่ครับ
อย่างหนักๆอ่ะอย่างตูอย่างเงี้ยค่ะทุกซีนที่มาถ่ายอ่ะคือต้องร้องไห้ตลอดบางทีสงสารตูมากเพราะ
เออ
อืม
ตูร้องจนมันหมดแล้วอ่ะเนาะใช่ไหมใช่ประมาณนั้น
อืมใช่
เออเห็นว่าแบบมากี่ซีนตูก็คือจะมาพร้อม
ใช
ใช
น้ำตา
่
่น่าสงสารสุด
ครับ
ประมาณ EP ไหนที่เราจะเริ่มไม่เห็นน้ำตาแล้วคะ
ไม่มี
อุ้ยมีเหรอ
เอ้ย
ๆจนถึงจบ
<laughs> เฮ้ย
เราถึงจบ
มีน้ำตาหลายแบบต้องไปลองดู
ใช่
อ่า
กันใช่
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะทุกคนแบบด้วยความที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างตอนถ่ายทำ
ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศการถ่ายเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะเครียดมากในช่วงแรกๆที่เราถ่ายแบบซีนสำคัญสำคัญแรกๆอะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ต่างคนคัดปุ๊บหาที่อยู่ของตัวเองปุ๊บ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 
เอามุม
ใช่ครับเพราะว่ามันหมดแรงแล้วก็ต้องไปอ่าน
Dialogue
อ๋อ
ซีน
เพื่อซีนต่อไปอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆปุ๊บมันเริ่มฟรีมากขึ้นอะไรมากขึ้นก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นเริ่มสนุกกันมากขึ้น แล้วก็ เอาจริงๆผมได้เพิ่งคุยกับน้องๆแบบจริงๆจังๆประมาณคิวแบบ10คิวสุดท้ายอ่ะประมาณ10คิวสุดท้ายที่เราเริ่มฟรีกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มสนิทสนิทสนิทแล้วก็ชวนกันไปกินนู่นไปกินนี่พาไปนู่นไปนี่ต่ออย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ ผมว่าบรรยากาศกองออกมาดีมากเลยนะครับสำหรับกองนี้นะ เด็กๆแบบสนิทกันทุกคนเลยอ่ะ
อืม
ครับ
มีเสริมยอมด้วยไหมคะ
ประมาณพี่ออฟบอกเลยครับ
ก็คือตามนั้นเลย
ใช่แต่ว่ามันจะมีอย่างนี้ตอนแรกๆอ่ะช่วงคิวแรกๆที่คนจะเห็นว่าเราเล่นกันในโซเชียล
แต่ละคนก็เหนื่อยกันไม่เหมือนกันอ่ะ อืม
อืม
รู้ไหมว่าหลังฉากอ่ะโอ้โหพอกล้องถ่ายมือถือลงไปปุ๊บอ่ะ
คือแบบ
ไปแล้วนะพี่ แต่
หามุมกันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับผมขอหนีอ่ะคือแบบ
อืม อืม
หมดจริงๆอ่ะแต่ว่าเราก็อยากให้ภาพมันออกมาดูว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแล้วมีทวิตเตอร์บอกด้วยนะว่า
ใช่ใช่
ไหนอ่ะไหนแกงกันอ่ะตอนที่ถ่ายเล่นกันทำไมดูสนุกกันจังแต่พอมา on 3 EP
เออ
เออ
ร้องไห้ทุก EP อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ค่ะหนูคะหนูไม่รู้อะไรหรอกลูก มันหนักมาก
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับ
อันนั้นคือภาพที่เห็นไม่เหมือนชีวิต
ใช่ใช่
มันเป็นการระบายความเครียดอ่ะเป็นการทำให้กอง
จริงเออ
happy ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม มีคำถามจากใน Twitter ที่ถามโอมบอกว่า ด้วยความที่ซีนเราแบบอารมณ์หนักขนาดเนี้ยแล้วโอ้ทั้งแบบโหโมโหร้องไห้เรามีวิธีการเอาตัวเองออกมาจากบทยังไงคะเรามีแบบติดกลับไปบ้านด้วยอารมณ์แบบนั้นมีไหม
ติดครับ
เออเราจัดการตัวเองไงคะ
ผมรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องแรกและเป็นครั้งแรกของผมในชีวิตการเป็นนักแสดงที่ผมสวิง
อืม
แบบออกมาในชีวิตจริงบางทีผมไปออกอีเวนต์แล้วผมก็นิ่ง แรกๆก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแค่สุขุมขึ้นแต่พอมันเริ่ม fade ตัวมาจากภูเขาบางทีเราติดว่ะ
อืม
บางทีเราเป็นภูเขาจริงๆเรานิ่งไปหมดเลยเราแบบ เราเห็นอะไรเป็นสีดำแบบหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยเออมันติดจริงๆครับมันเอาออกยากมากเพราะว่าเราต้องค่อนข้างที่จะลงไปลึกมากพอสมควรกับ character นี้เพื่อที่จะถ่ายทอดมาให้มันถึงจุด เพราะว่าอะน้องๆเขาเล่นกันไว้ขนาดนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วเราไปไม่ถึงน้องก็ไม่ได้อีก
อ่า
อะไรประมาณนั้นนะครับ
มันก็แบบเราเยียวยาตัวเองไงหมายถึงว่าแบบเราค่อยๆเรียนรู้ว่าเราจะเอาตัวเองคนเดิมกลับมาไงพอสั่งคัดปุ๊บ
ผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยล้าง character ข้างในออกเวลาได้บทอะไรผมจะเอามา blend กับชีวิตจริงอะไรที่เป็นข้อดีของเขาผมจะดึงมาใช้อย่างภูเขาเงี้ยความนิ่งความสุขุมความค่อยๆคิด ผมก็ดึงมาใช้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นแบบเป็นคนอย่างนั้นมากขึ้นจากที่แบบไร้สาระอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ก็คือโตขึ้น
ก็คือโตขึ้นโตไปกับตัวละครแต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีรุนแรงหรือว่า
ตามตัวละคร
ใจร้ายที่ใจแคบมากขนาดนั้นก็ไม่เอาตัดทิ้งอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็มีสวิงนะกลับไปถึงบ้านก็แบบเออป้าเดี๋ยวขอขึ้นไปนอนก่อน
อืม อืม
แล้วลงมาวันต่อไปถึงจะ swing mood กลับมาได้อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วออฟกับจูนมีไหมคะเรามีแบบติด character กลับไปบ้าน
ผมไม่ค่อยมีครับผมไม่ค่อยมีเลยผมก็ คล้ายๆอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ คัดปุ๊บผมก็ออกเลยอะแล้วแต่คนครับของโอมเขามีปมที่เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เอาออกยากส่วนของผมก็ไม่ได้หนักขนาดเขาอะไรเงี้ยก็เลย คัดปุ๊บกูแห่แห่อย่างเงี้ยเลย แห่ทันที
เออสร้างสีสันนะ
ใช่
เออของจูเหมือนกันค่ะไม่ค่อยคือมีจุดที่ดราม่าเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลึกขนาดโอมเพราะงั้นอะเราเลยเอาตัวเองออกมาได้ไม่ได้ถึงกับขั้นขนาดนั้น
อืม
มีคำถามที่แฟนๆถามมาหลายคนเหมือนกันบอกว่าถ้าเกิดว่าแต่ละคนต้องแบบเจอแบบเรื่องราวแบบภูเขาในชีวิตจริงอะเราจะตัดสินใจยังไงคะหรือเราจะเลือก ดำเนินชีวิตยังไง เออ
โอ้โห
เอาจริงๆถ้าผมเป็นภูเขาอ่ะ ก็โกรธนะเอาจริงๆจังหวะแรกที่รู้ว่าพี่ชายแบบเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ คำถามต่อไปคือเราจะควบคุมอารมณ์ตอนนั้นได้ไหมไอ้ภูเขาควบคุมได้ปะ
ไม่ได้หมายถึงว่าภูเขาเหรอ
เออ
มันไม่ได้แบบประเจิดประเจ้อแบบจะต่อยแบบพุ่งอะแต่มันเก็บแล้วมันแค้นอยู่ข้างในตลอดเวลาแล้วทับถมมาเรื่อยๆยิ่งเห็นยิ่ง
อ่าฮะ อ่า ผมอาจจะไม่เก็บเหมือนภูเขาผมอาจจะ
เทตัวเอง
หาทางออกให้ได้เลยว่าใครเป็นคนทำณตอนนั้นเลยอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็แบบจะพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่พี่ชายเราโดนอะ เรื่องจริงมันคืออะไรอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเป็นคนชอบรู้ทันทีอะครับเวลา
เคลียร์
ใช่ต้องเคลียร์คือปุ๊บโมโหแน่โมโหแน่หนึ่งปุ๊บหาเลยว่าใครต้นตอคืออะไร
อืม
ใช่
อะอันนี้คือแบบเคลียร์เราให้จบ
อืม
สำหรับหนูหนูไม่รู้เลยอะคือไม่สามารถที่จะตอบแทนใครได้เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราจริงๆแต่ส่วนหนึ่งที่อยากพูดคือเราเห็นมุมของภูเขาแล้วแต่เราก็เห็นมุมของขวัญเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เห็นใจของขวัญเหมือนกันที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะนึกออกไหมเขาไม่ได้เป็นคนกระทำแต่ทำไมทุกคนต้องมาลงที่เขาหมดเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อ
อืม
ก็น่าเห็นใจ
เอ
คำตอบก็คือ
น่าเศร้า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
น่าเศร้า
ใช
แบบจะยังไง่
ไม่รู้จริงๆ
อืม ผมตอบไม่ได้เลยครับตอบไม่ได้จริงๆคำถามเนี้ย ครับ
เพราะว่าเราอินเข้าไปในตัวของเราเราเข้าใจในมุม
คือเหตุผลที่ทำให้ภูเขาแสดงออกมาอย่างเงี้ยผมว่าน้ำหนักของบทมันมากพอที่จะทำให้ตัวผมมาเชื่อและเลือกที่จะแสดงออกมาแต่ถ้าเกิดขึ้นกับชีวิตจริงแล้วผมใช้ความเป็นผมในการตัดสินใจอ่ะ
ของ
ตอบไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงๆอ่ะผมว่ามันหนักเกินกว่าที่จะมานั่งจินตนาการว่า
อืม
ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอะครับ
โอ้โอ้แต่ละคนก็จะมีมุมที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
แล้วถ้าถามว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่เราแสดงเรื่องนี้เราได้ข้อคิดหรือได้มุมมองอะไรเพิ่มบ้างคะในบทบาทของแต่ละคน
ครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่อง สำหรับตัวผู้ที่มอบให้ออฟนะครับผมก็จะเป็นเรื่องแบบการเห็นอกเห็นใจละกันว่าเราแคร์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 ทุกคนรอบข้างเลยแล้วก็บางทีเราลืมนึกถึงตัวเองไปว่าตัวเราเองก็ต้องได้รับการฮีลจากตัวเองบ้างไม่ใช่แบบจะไปแคร์คนอื่นจนแบบทำให้คนอื่นจนเหนื่อยแล้วหมดแรงทำให้ตัวเองอ่ะผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันจะทำให้ตัวเราอ่ะหมดแรงในที่สุดตัวผมเองก็ชอบแบบนี้แหละเป็นแคร์คนนู้นแคร์คนนี้ไปเรื่อยจนลืมนึกถึงแบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนี้ก็จะพยายามนึกถึงตัวเองให้มากขึ้น ประมาณนั้น
ก็คือดูแลคนอื่นแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอืม
ใช่
<laughs> ตัวเขาโยนไมค์ตลอดเลยนะ
อืม ของผมสิ่งที่ภูเขามอบให้กับผมผมคิดว่าผมได้เติบโตไปกับตัวละครนี้ความนิ่งความสุขุมความไม่ผงผางของภูเขา
อืม
ถึงแม้ว่าเรื่องไม่ดีของภูเขาความแค้นฝังใจหรือความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกต้องด้วยซ้ำในการที่ภูเขาคิดอย่างนั้น ก็ไม่เอามา
อืม
เอาแต่ข้อดีๆมาละกันอะไรประมาณเนี้ยครับก็มีหลายๆอย่างแต่ว่าอยากให้คนดูดูไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าถ้าเราบอกว่าสิ่งที่ภูเขาสอนอะไรเราตอนเนี้ยแล้วเราพูดหมดเลยอ้าวก็รู้สิว่าเรื่องเป็นยังไง
ต้องอุบไปก็
ต้องอุบไปก่อนครับ
สำหรับจูนเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วกันค่ะอย่างครอบครัวหนูเนี้ยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงมามันก็จะอีกแบบนึง นิ้งอาจจะไม่ได้รับความรักที่มากพอก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจรวมถึงครอบครัวของคนอื่นๆด้วยที่เขาเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันอ่ะมันก็จะเกิด reflect กับตัวคนนั้นๆว่านิสัยใจคอเขาก็จะออกมาเป็นอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือก็คือแบบเราแบบอยู่ว่าสภาพแวดล้อมด้วยการเติบโตยังไง
ใช่ค่ะ
อืมแล้วการทำงานกับผู้กำกับล่ะคะเป็นไงบ้างในเรื่องนี้มีคนอยากรู้เหมือนกัน
อืม
อืม
อ๋อเป็นไงบ้าง
สำหรับจูนนะคือจูนนะเคยไปผ่านกับพี่ฝนในหัวอายุนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าคือชอบเพราะว่าพี่ฝนเป็นคนละเอียดแล้วก็เป็นคนแบบดุนิดๆอ่ะใช่
นิดเดียวนะ
ใช่
ไม่นิดอ่ะ
นี่ <laughs> นั่นแหละแต่หนูชอบแล้วก็พอมาได้ร่วมงานจริงๆก็รู้สึกว่าได้อะไรจากพี่ฝนมาเยอะมากใช่ค่ะ
อือหือ
ครับ ก็สนุกดีครับทำงานกับพี่ฝนของผมเป็นเรื่องที่สองเรื่องแรกเจอกันตอน ยูปริน
อืม
โคตรนาน
นะ
ยูปรินแล้วก็พอมาถึงก็เป็น10 Year Ticket เลย ก็ ผมก็เติบโตมากับพี่ฝนครับแล้วก็พี่ฝนก็สอนผมหลายเรื่องตอนผมเป็นหลีถังนะครับแล้วก็พอมาเรื่องนี้เนี่ย คือเหมือนผมก็โตขึ้นแล้วแล้วก็รับผิดชอบในงาน ได้โอเคทำการบ้านมาทำอะไรมาก็จะมีโดนนิดๆหน่อยๆอะครับแต่ว่าทำงานกับพี่ฝนเราไว้ใจได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาแบบมุมมองเขาคือที่สุดภาพในหัวชัดมากอะไรแบบเนี้ยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ฝนครับ
หลังจากห่างหายไปนาน
ใช่ 5-6 ปี
อ่า
ของผมครับ ต้นปีผมร่วมงานพี่ฝนในเรื่อง My Precious ครับ เป็น
อืม
หนังสนุกสนานเฮฮาไม่ต้องใช้สมองเล่น
อืม
สนุกกับเพื่อนไป หลังจากนั้นผ่านไป2อาทิตย์เปิดกล้อง 10 Year
อืม
พี่เหมือนผม โดนพี่ฝนหลอกอ่ะเหมือนผมเจอพี่ฝนอีกคนนึงอ่ะ
อ่าฮะ
ตอนแรกตอนถ่าย Precious ก็แบบ เฮ้ยอะไรใครบอกพี่ฝนดุหลอกเขาก็เล่นสนุก
เออ
โอ้โหพอมา 10 Year เข้าใจแล้วว่าคำว่าพี่ฝนดุแม่งเป็นยังไงแบบ ยอมเลยแต่ว่าต้องยอมในความที่ความตั้งใจทำงานของพี่ฝน
ยอม
ความที่พี่ฝนใช้ใจในการทำงานเรื่องนี้ออกมามาก ๆ แบบมากแบบยอมแลกกับทุก ๆ อย่างความเหนื่อย
จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขารักมาก
เขารักมากเป็นงานที่เขารักมากแล้วเราสัมผัสได้จากสิ่งนั้น เราเลยเลือกที่จะยอมโดนเขาด่ายอมโดนเขาอะไรโดยที่แรก ๆ ผมก็เถียงนะแรกๆผมก็สู้นะ แต่แบบไปๆมาๆเหตุผลที่เขาสอนเราเราเหมือนเราได้โตไปกับสิ่งที่พี่ฝนสอน จนผมก็มีวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฝนด้วยครับ
ๆอืม
แล้วถ้าตอนนี้มีคนถามว่าพี่ฝนดุไหมโอมจะตอบว่า
ผมจะบอกว่าพี่ฝนเขี้ยวและตั้งใจทำงานในงานที่เขารักมากกว่า
อืม
อ่าฮะ
แต่ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ผ่อนคลายแหละ เขาก็เป็นคนที่สนุกสนานแหละ แต่พอเมื่อไหร่ที่อยู่ในงานเขา ค่อนข้างใส่ใจกับงานและจริงจังและคุณต้องรู้กาลเทศะอันนี้สำคัญมาก
คือถ้าคัดปุ๊บอะเขาก็ปกติเลยครับ
คุณอยากทำอะไรทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องพร้อมแล้วนะทำการบ้านแล้วนะ
เออ
คุณอย่าเล่นนะ คุณตั้งใจหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเนาะก็คือพอเข้าซีนปุ๊บ
ใช่เขาก็มี
ต้องเป๊ะละอ่ะ
ครับ
องค์ของเขาไงพอเขาก็เป็น ตัวละครของเขาคือผู้กำกับ
อืม
เออ
เออตัวละครของเราก็เหมือนกันอีกแบบหนึ่ง
นี่แหละค่ะแฟนๆก็เลยเมนบอกว่าโอ๊ยบรรยากาศในกองน่ารักมากแต่ซีรีส์ขมมาก
ครับ
ของ
ก็
ผม
ปี
เป็นคนละมูดกันไง
สุดๆ
เอ
ใช่
อืม
ออ่ะทีนี้อยากรู้ในชีวิตจริงบ้างเพราะจริงๆในเรื่องนี้เราแบบมันเป็นเรื่องตั้งแต่เด็ก
ครับ
จนข้ามมาจนตอนโตเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่อยากรู้ว่าตอนเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีวีรกรรมหรือมีเรื่องอะไรแสบๆซนๆมาแชร์หน่อยไหมว่าตอนเด็กๆเราเป็นยังไงขอย้อนกลับไปเลยสัก10 ปี
10 ปีก็เป็นวัยรุ่นแล้ว
อ่ะพี่ออฟตอบได้พอดี
ทำไงดีวะ
20
อ่ะงั้นเอาย้อน15 ปี
โอ้
ผมขอ 20 ปีเลยได้ป่ะตอนนั้นผมจะ10
ได้ เอา 20เอา 20ก็ได้
ขวบ
โอเค
ผมจะเท่าไอโอมตอนย้อนกลับไป10 ปีอะ
อ่าได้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 
โอเคอ่ะเราให้ออฟ20 ปี
ได้ห้าแล้ว ช่วงนั้นก็แก๊งจักรยานครับตอนนั้นจักรยานกำลังมาใช่ครับกำลังแบบขับไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นดีดหนังยาง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ ไปย้อมผมผมจำได้ผมว่าผมตอนปิดเทอมผมไปย้อมผมสีแดงข้างหนึ่งสีทองข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นบรรยากาศที่สนุกแล้วตอนนั้นเราใช้ชีวิตไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับใช้สนุกไปวันๆแล้วก็ไปซ้อนจักรยานเพื่อนบ้างไปเล่นเกมบ้านเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นแบบสิ่งที่ผมรู้สึกว่า สมัยเนี้ยหาไม่ค่อยได้ละ
ไม่ได้แล้วพี่
ไม่ค่อยได้ละ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบทุกคนมีทุกอย่างเป็นของตัวเองหมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่เมื่อก่อนมันสนุกอ่ะมันเป็น
ใช่ไม่ได้แล้ว
friendship เป็นแบบอะไรที่ทุกคน
ไปยืมแผ่นเกม
นึกถึงอ่ะพอนึกกลับไปตอนเด็กนึกถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจะเป็นความทรงจำแบบที่ออกไปกับแก๊งเพื่อนปั่น
อืม
ใช่
จักรยาน
ครับ
อืมแล้วเราแบบมีพามีวีรกรรมอะไรไหมกับแก๊งเพื่อน
โหเยอะเยอะครับ
ที่เล่าได้หรือไม่ได้
เอออ่ะสมมุติเอาหาอะไรเล่นกันสมมุติเราไปกินไอติมร้านหนึ่งเราก็ขอพี่เขาบอกขอน้ำแข็งแห้งมาก้อนหนึ่งนะครับขอแล้วก็มาโยนใส่โอ่งแล้วโอ่งก็มีควันขึ้นเราก็ไปอมควันจากโอ่งแล้วก็พ่นกันอย่างเงี้ย เป็นเหมือนแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นกันสนุกสนานแล้วก็ มีปลาไข่
ไข่จริง
ใช่ใส่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันชอบมันบอกว่าให้บ้านมันเลอะๆอะไรเงี้ย
เหม็น
เนี่ยอะไรแบบเนี้ยผมจะมีแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมเลยเติบโตมาอย่างสนุกสนานไง
ๆอ่า
แบบมีวีรกรรมเยอะครับแล้วก็ มันไม่ดีอ่ะอย่าพูดเยอะเลยครับมันจะดูแย่กันไป
ครับ
อ่ะก็เป็นวัยแบบวัยรุ่นนะเนาะวัยเด็กซนๆอ่ะ
ใหญ่ ใช่ใช่ใช่
คือ
เออของจูนอะอย่างที่บอกว่าจูนอะไม่ตบตีใช่ไหมแต่ว่าจูจำได้ว่าตอนเด็กๆอะจูนเคยเหมือนทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้านแล้วจูก็เลยวิ่งไปแล้วจูก็หยิก เนี่ยผัดกันหยิกแบบเนี้ยหยิกหยิกหยิกแล้วก็วิ่งกลับไปเอาไม้แขวนเสื้อที่บ้านแล้วตี
อืม
ตีแข่งกับเพื่อนใช่หนักสุดน่าจะประมาณนี้
คือเราไม่ตบเราหยิก
ใช่ตอนนั้นคือมันต้องหยิกอะค่ะเด็กๆอะใช่ประมาณนั้น
เออ คือใครหยิกแบบคนสุดท้ายจะชนะถูกไหมหยิกหยิกกันแล้วผัดหยิกคืนอย่างนี้
คือ แกหยิกเราเจ็บเราจะหยิกแกให้เจ็บกว่า <laughs> ประมาณนั้นเลย
บิดไหมหยิกคือการบิดอย่างงี้ใช่ไหม
จำไม่ได้แต่แบบเจ็บอะหยิกหยิกกันอะ
อืมไม่ชอบตบตี
เออไม่ชอบตบตี
โอเคโอเค
แต่มาหยิบไม้แขวน
<laughs> ใช่ไปหยิบไม้แขวนเลยจ้า
ฟาดเขาเหรอแล้วเขาหยิบอะไรมาปะ
เขาก็หยิบเหมือนกันจ้าไม้แขวนจ้า
เขาก็ฟาดอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่จ้า
โอ้โหมึง Star Wars ปะเนี่ย
แล้วเราขี้ใครไงคะจูนสถานการณ์ตรงนั้นจบลงยังไงคะ
จำไม่ได้แต่คิดว่าคงเหนื่อยแล้วก็แบบแยกย้ายอะเออแบบพอเหอะเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วดีกันไหมอีกวันหนึ่งดีกันไหม
คือพูดตรงๆก็คือเพื่อนแถวบ้านเราอ่ะก็มีแค่บ้านนั้นบ้านเดียว <laughs> คือถ้าเราไม่เล่นกับเขาเราก็ไม่รู้จะไปเล่นกับใครแล้วอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ไปนั่งดูหนังบ้านเขาเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออดีกันก็ได้เนาะอย่างงี้เออ่เออมันก็น่ารักดีเนาะก็แบบ
ใช
เออ
เออก็เดี๋ยวตีกันใหม่ก็ได้แล้วเดี๋ยวดีกันเอออันนี้
ใช่ค่ะใช่
ไม่ตบนะไม่ตบไม่ตี
หยิก
หยิกเอา
หยิกกับไม้แขวนเสื้อ
เออ ไปลองบอกนิ้งในเรื่องดูก็ได้นะ
ครับ
อืม
ให้หยิกให้
อ๋อลองหยิกของขวัญดูสิ
เออ เอออ่ะ
ของผมก็เป็นแก๊งจักรยานครับในหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับตอนประมาณ10ขวบป.5 อะไรเงี้ยกำลังสนุกเลย เป็นผู้ชายนะเฮี้ยวๆเอาจักรยานขึ้นไปบนสระว่ายน้ำปั่นเล่นอยู่รอบสระหรือว่าไปปีนต้นไม้ปีนแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกตามขอบแบบ
อืม
ขอบแบบที่มันเป็นสมมติว่าตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำแล้วก็ไปเดินตามขอบไปปีนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนักสุดคือผมมันจะชอบตามพวกรุ่นพี่ในหมู่บ้านแล้วรุ่นพี่เขาชอบเล่นไฟ
อืม
อันนี้อันตรายอะเล่นไฟอะ ไฟ
แบบประทัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไฟอะจุดไม้ขีดไฟเล่นจุดเล่นเฉยๆ
ไฟจริง
เผาต้นไม้นิดๆหน่อยๆอ่ะจนแบบพอพี่รปภเริ่มจับได้ก็เริ่มโดนฟ้องเข้ามาในหมู่บ้านจนถึงวันที่แบบผมโดนหนักมากเลือกเองที่จะแบบ
อืม
กลับไปที่บ้านก่อนที่รปภจะไปโทรหาพ่อเพราะมันแบบหลายหลายรอบแล้วป้าครับผมเล่นไฟอ่ะผมขอโทษอย่างนี้เลยอ่ะแบบจะไม่เล่นอีกเลยอ่ะ
คือสารภาพก่อนที่จะโดนจับได
สารภาพก่อนเพราะ ว่าตอนนั้น้คือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากอ่ะเหมือนปัญหาคือมันจะไปลุกลามบ้านคนอื่นเขาเล่นไฟนี่แหละครับใช่
แต่นี่ก็คือเป็นบทเรียนของเราเนาะว่าแบบ
เป็นบทเรียนครับเป็นบทเรียนมันไม่ดีครับไม่ควรทำแต่ว่าก็ผ่านวัยอย่างนั้นมาก็ทำให้เรารู้ถึงฤทธิ์ร้ายของไฟนิดนึง
กลับบ้านปุ๊บมอบ
อย่ามาเล่นกับไฟ
ใช่
อย่ามาเล่นกับไฟ
เออ
<laughs>
เออ แล้วแต่ละคนก็มีวัยแบบแสบๆซนๆกันนะคะแต่ถ้ามีไหมความทรงจำหรือว่าช่วงเวลาไหนของเราที่เรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
ถ้าสามารถกลับไปแก้ไขได้หรือกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนั้นได้เราอยากจะกลับไปมันเป็นมีไหมมีช่วงวัยไหนไหม หรือว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
จริงๆผมว่าผมใช้ชีวิตสุดมาโดยตลอดครับผม
อืม
ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าการที่เราจะโตมาแบบเนี้ยสำหรับผมนะ <laughs> ผมก็ ไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบกักๆอะครับผมก็ใช้ชีวิตเต็มที่มาทุกอย่างเลยอะไรแบบเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบมีอะไรก็เต็มที่กับมันแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไรอะเพราะว่าบางทีถ้าเรารู้สึกเราย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ มันเสียดายโอกาสที่เราเคยได้รับมาอะไรแบบเนี้ยครับเออ
อันนี้เราก็โอเคไม่อยาก
เต็มที่เราแบบ
เต็มที่แล้วอืม
อืม
จริงๆก็อย่างพี่ออฟเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตอะมันหล่อหลอมให้เราแบบ
เป็นคนแบบเนี้ย
เป็นเออ <laughs> ใช่เพราะงั้นอะจริงๆก็ไม่ได้อยากแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆอะอย่างหนึ่งคือแต่ก่อนอะแม่จะชอบแบบเสาร์อาทิตย์จะส่งไปเรียนภาษาอังกฤษที่แบบซีคอนอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีแบบติวเตอร์เยอะๆแล้วเราก็จะงอแงแบบโอ๊ยไม่อยากไปพอเสาร์ปุ๊บแบบชีวิตห่อเหี่ยวมากแต่ถ้าย้อนกลับไปได้คือตั้งใจเรียนเถอะกับครูฝรั่งอะขอร้องเพราะว่าพอโตขึ้นมามันต้องใช้จริงๆแล้ว
มีไหม อือฮึ อืม เนอะ อืม
เดี๋ยวเนี้ยพูดภาษาอังกฤษเขาพูดกันได้หมดแล้วอะไรเงี้ยเราเก่งด้วยอันนี้เราแค่แบบงูงูปลาปลาเออเราก็อยากจะ
อืม ใช่
มากขึ้นค่ะ
อือหือ
อืมโอ เค
ครับผมเหมือนจูเลยครับเรื่องประสบการณ์ขอไม่ย้อนกลับไปจะได้เติบโตมาเป็นโอมแบบทุกวันนี้แต่ถ้าเติบโตมาเป็นโอมอย่างทุกวันนี้ที่มีวิชาชีพที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน เล่นดนตรีหรือว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาอะไรก็ตามแต่ผมว่ามันเป็นต่อมากเลยนะในการที่วันหนึ่งที่เราโตขึ้นมาแล้วเรามีสิ่งเหล่านี้ติดตัวมันได้ใช้แน่นอนครับในสักวัน
อืม
อืมก็คือจะแทนกันว่าแบบเออจะตั้งใจเรียนมากขึ้น
ครับตั้งใจเรียนมากขึ้น
อืม
อืมแล้วถ้าเราสามารถบอกอะไรกับเด็กคนนั้น ถ้าเราย้อนเวลาเราอยากบอกอะไรกับเด็กคนนั้นได้เราอยากจะบอกอะไรอะถ้า10 ปีที่แล้วโอมอยากบอกอะไรกับเด็กชายโอม
ผมอยากบอกเด็กชายโอมว่า
ตอนที่กำลัง เล่นกับไฟอยู่เนี่ย
บอกว่าอย่ามาเล่น
ก็อย่าเล่น
ก็
กับ
กับไฟ
ไป
ไฟ
ร้อนๆมันจะไม่ดี <laughs> ผมอยากบอกว่าตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนเถอะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยในวันนั้นแต่ในวันหนึ่งที่โตขึ้นมา มันเห็นผลแน่นอนไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งทางอ้อมต่อให้วันนี้เราไม่ได้เป็นนักแสดงผมเชื่อว่าสิ่งที่พ่อแม่ผมส่งเรียนตอนเด็กๆมันก็มีโอกาสได้ใช้อยู่ดีในวันหนึ่ง
อืม
ครับ
อืมอืมอืมอะ บอกอะไรเด็กหญิงจูนเนี่ย
เด็กหญิงจูในวันนั้นย่าบอกว่าให้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเยอะๆใช่เพราะว่าตอนนั้นสิบกว่าขวบอะเป็นช่วงที่แบบเรากำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเราจะแบบเออใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าพอนึกขึ้นได้อะเรารู้สึกว่า เราน่าจะใช้ชีวิตกับน้องเราตอนเด็กๆให้มากกว่านี้ถ่ายรูปกับแม่เยอะๆถ่ายรูปกับพ่อเยอะๆไปเที่ยวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อื
อืม
มโอเคก็อาจจะแบบเนาะ
อืมนี่น่ารัก
ใช่เพราะว่าแม่กับพ่อจะอยู่กับเราได้กี่ปีอะนึกว่าแม่ก็
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ต้องเศร้าขนาดนั้น
เออ
It's okay it's okay
<laughs> ไม่หมายถึงว่าแบบกลัวว่าในอนาคตจะแบบเขาจะไปเที่ยว
It's okay It's okay อ่า
ก็จะยากและลำบากเพราะแก่และอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าใช่ใช่
แต่นี่ก็แบบแชร์ให้คนอื่นด้วยเนาะบางทีถ้ามีเวลาให้ใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่ดีกว่า
ใช่ค่ะอืม
โอเค
ครับ <laughs> จะบอกเด็กชายจุมพลว่า
บอกอะไรเด็กชายออฟเนี่ยค่ะ เออ
<laughs> ดื้อให้น้อยๆลงหน่อยนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะว่า มันก็ทำเต็มที่ของมันแล้วครับแล้วก็อย่าดื้อให้มันเยอะครับพ่อแม่เหนื่อยครับอืม
อืมแค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับเขาเหนื่อยจริงครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายทั้งสามคนฝากซีรีส์หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้
EP 4ค่ะ
เออ
ครับ
ยังไงเราจะแบบดุดันเข้มข้นกันอีกขนาดไหน
โอเคก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับ 10 Year Ticket หนังรักเรื่องที่แล้วนะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับ
ค่ะแล้วก็ย้อนหลัง4 ทุ่มครึ่งได้ทาง True ID นะคะ
อืม
ครับผมคืนนี้ก็ EP 4 แล้วนะครับผมตัวละครก็ได้ผ่านเรื่องราวผ่านมรสุมชีวิต
อืม
ใช้คำว่าลูกแรกๆแล้วกัน
อืม
โอ้ย อันนี้คือลูกเล็ก
ลูกเล็กๆลูกแรกๆละกันที่คนเริ่มตกใจแล้วอยากให้ดูสดไปพร้อมกันดูไปด้วยกันแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับตัวละครจะได้เห็นว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเหตุผลมันคืออะไรแล้ววิธีการจัดการวิธีการเดินหน้าไปต่อของตัวละครเป็นยังไงครับ
ๆอืม
อืมโอเคเดี๋ยว ดูพร้อมกันคืนนี้เนาะ
คืนนี้ครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ EP 4 แล้ว
วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนมากค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะะ